สวัสดีค่ะทุกคนมาทำแกงจืดหมูยอดตำลึงค่ะ อันนี้รสดีค่ะทุกคนใส่ลงไปค่ะ หัวหอมใหญ่กับเห็ดค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่เนื้อหมูแล้วก็ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ทำน้ำซุปก่อนนะทุกคน ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เข้มข้นแล้วนะทุกคน กระดูกหมูเนื้อหมูแล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ เราจะใส่เนี่ยเห็ดแล้วก็ยอดใบตำลึงใบตำลึงลงไปค่ะ เดี๋ยวต้มเห็ดให้นิ่มกันค่ะ ตอนนี้เห็ดของเราเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน เราจะใส่ยอดใบตำลึงใบตำลึงลงไปค่ะ อันนี้คือเราไปเก็บมาตามธรรมชาตินะทุกคน เพิ่งไปเก็บมาสดๆเมื่อเช้านี้เลยนะ ยอดใบตำลึง แกงจืดหมูซี่โครงหมูใส่ยอดใบตำลึงแล้วก็เห็ดค่ะ เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักหนึ่งค่ะทุกคน ใกล้สุกแล้วค่ะ สีสันน่าทานมากทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ แกงจืดค่ะทุกคน ตอนนี้แกงจืดของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงจืดหมูซี่โครงใส่ยอดตำลึงแล้วก็เห็ดรวมไว้ ตักใส่ชามเลยค่ะ ซี่โครงหมู อันนี้เห็ดค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ แซ่บๆ